สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บทที่ 2 เรื่องเศษส่วนนะครับ ครูผู้สอนครูวิรุณจูเปียนะครับ ก็จะมาทำคลิปทบทวนนะครับ ให้กับนักเรียนนะครับที่ไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์นะครับ หรือนักเรียนที่อาจจะยังไม่เข้าใจเนื้อหานะครับ หรือเป็นการทบทวนนะครับ วันนี้เราจะมาทบทวนนะครับ เรื่องการบวกจำนวนคละนะครับ การบวกจำนวนคละนะครับ หลักการก็คือ การบวกจำนวนคละอาจทำได้โดยให้นำจำนวนนับบวกกับจำนวนนับนะครับ และให้เอาเศษส่วนมาบวกกับเศษส่วนนะครับ ถ้าผลบวกของเศษส่วนกับเศษส่วนอยู่ในรูปเศษเกิน ให้เราเปลี่ยนเศษส่วนนั้นเป็นจำนวนคละนะครับ แล้วนำจำนวนนับที่เราได้ของจำนวนคละนะครับ ไปบวกกับผลบวกของจำนวนนับที่เราทำก่อนข้างต้นนะครับ ถ้าจะให้เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำของคุณครูนะครับ ตัวอย่างนะครับ ครูก็มี 2 เศษ 1 ส่วน 15 บวกกับ 3 เศษ 5 ส่วน 12 นะครับจำนวนคละบวกจำนวนคละนะครับ วิธีทำตัวตั้งนะครับปึ๊บ2เศษ1ส่วน15 เขียนใหม่นะครับ ก็คือ2บวกเศษ1ส่วน15 อันนี้ครูก็ดึงจำนวนนับของมันออกมานะครับ ก็คือเลข2ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ3เศษ5ส่วน12 เขียนใหม่ก็ได้3บวกกับเศษ5ส่วน12ครูก็ดึงจำนวนนับออกมานะครับ ต่อมานะครับ ครูก็เอาจำนวนนับกับจำนวนนับมาบวกกัน เขียนไว้ด้านหน้าตรงนี้เลย ก็คือได้2บวกกับ3ดึงจำนวนนับของเขาออกมา เศษส่วนที่ครูเหลือตัวหน้าก็คือเศษ1ส่วน15บวกกับเศษ5ส่วน12นะครับ จะบวกจะลบเศษส่วนนะครับ ตัวส่วนต้องเท่ากันนะครับ ก็ไปหาคอรนอของ 15 และ 12 คือ 60 ดังนั้นครูก็หาตัวมาคูณนะครับ เศษ1ส่วน15 ก็คูณ 4 เพื่อให้เป็น 60 เศษ5ส่วน12 ก็คูณด้วย 5 ทั้งเศษและส่วนนะครับ เพื่อให้ส่วนเป็น 60 เมื่อข้างล่างเท่ากันแล้วนะครับ เป็น 60 เท่ากันแล้วตัวบนครับ4คูณ1ก็เป็น 4 5คูณ5เป็น 25 ตัวส่วนเท่ากันแล้ว แล้วก็เอาตัวบนมาบวกกัน 4 บวกกับ 25 ก็ได้ 29 ส่วน 60 จำนวนนับด้านหน้าของเราเราก็บวก2บวก3เป็น 5 นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลยด้านหน้า เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็ตอบ 5 เศษ 29 ส่วน 60 นะครับ พอจะได้ไหมเอ่ยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกัน สัก 1 ตัวอย่างนะครับ จำนวนเต็ม 3 เศษ 6 ส่วน 7 บวกด้วยจำนวนเต็ม 1 เศษ 1 ส่วน 21 อันดับแรกนะครับ ครูก็จะดึงจำนวนนับของมันออกมาก่อน ตัวแรกจำนวนนับก็คือ 3 บวกกับ 1 ถูกไหมครับ เสร็จแล้วก็บวกด้วย เศษส่วนที่เหลือก็คือเศษ 6 ส่วน 7 บวกด้วยเศษ 1 ส่วน 21 ในที่นี้เราจะบวกจะลบเศษส่วนตัวส่วนต้องเท่ากันนะครับ เราก็เปลี่ยน 7 ให้เป็น 21 โดยการหาตัวมาคูณ 7 คูณ 3 ได้ 21 เราก็คูณ 3 ทั้งเศษและส่วนนะครับ 3 บวก 1 ข้างหน้าก็จะได้ 4 นะครับ ในวงเล็บครับ ข้างล่างตอนนี้ส่วนเป็น 21 เท่ากันแล้วนะครับ 6 คูณ 3 18 ตัวหลักก็ 1 นะครับ 18 บวก 1 ก็จะได้ 19 ส่วนด้วย 21 ตัวเลขข้างหน้าก็คือ 4 เท่านี้เองครับนะครับ ได้ไหมครับผม นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดดูนะครับ ทำเสร็จแล้วก็ส่งมาให้ครูในไลน์ได้เลย เดี๋ยวครูจะตรวจให้นะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรสงสัยอะไรนะครับ สอบถามไว้ในไลน์ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะไปตอบให้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ อยากให้นักเรียนนะครับ ลองเข้าไปทำนะครับ ข้อสอบในนนแมทนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปตรวจดูด้วยนะครับ ว่าใครทำถึงไหนแล้ว สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย